แม่ กิจกรรมอะไรที่ทำกับหลานๆบ่อยที่สุดที่แม่แบบชอบแล้วก็จำได้คะ
อ๋อพอดีหลานน่ะชอบไปวัดตั้งแต่เด็ก
ชอบไป
ชอบพาไปวัดแล้วตอนที่กินนมอยู่ ชอบไปแล้วก็ไปแจกน้ำไปแจกทานทอดกฐิน
อืม
แล้วก็ไปตักน้ำแข็ง
อืม
แจกทานคนเยอะมาก
ไป ไปวัดไหนกับอาม่ามาบ้างจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้
กี่วัดและกี่วัดเอาตัวเลขเอาตัวเลข
เยอะมากเลย
เยอะมาก
กี่วัดคะ
20
10
10วัดไปทำอะไรบ้างคะ
ไปโปรยทาน
ไปลงทานไปปล่อย
ไป ไปแจกทาน
ไปแจกทานอ๋อ
ไปแจกทาน
แล้วไปทำอะไรอีก
แจกทาน แล้วก็ปิดทอง
ปิด ปิดทองแล้วทำอะไรอีกคะ
ฝังลูกนิมิตหล่อพระ
รอ
ใช่ไหม
รอพระ
พูดด้วยสิ
อืม แล้วชอบไปไหมคะชอบไปไหมคะ
ชอบ
พูดดังๆพูดดังๆ
ชอบเพราะมีของอะไรคะ
เขากิน
ของกินเยอะใช่ไหมคะ
แล้วก็เปิดที่ของไปแจก
แล้วปฏิเอาของไปแจกเขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วมาทำอะไรแจก
อ๋อ อาม่าทำอะไรชอบทำอะไรไปแจกคะ
ทำ
ทำ
เต้าหู้ทอดใช่ไหมเพื่อที่ไป่แจก
ใช
ทำอะไรอีกคะ
แล้วก็ทำกุนเชียงทำ
อืม
เผือกทอดใช้เท้าทอด
อ
ใช่ไหมืคะ
ม
ใช่
แล้วปฏิเอาของที่วัดกลับมากินด้วยไหม
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาใช่
กินที่นั่นเลย
อ่า
กินที่นั่นเลยใช่ไหมคะ อืม
อ่า
แล้วปฏิชอบไปวัดกับอาม่าไหม
ชอบ
ชอบเพราะว่าได้ไปอะไร
ทำบุญ
ได้ไปทำบุญ
อืมโอเค
อ่า
คิดว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่อะชอบใช้เวลากับลูกหลานไหมคะแม่
ชอบใช้กับลูกหลาน
อืม
พาไปวัดอะไรเงี้ยเขาจะได้ มีแบบสร้างบุญบารมีของเขาอะไรอย่างนี้ อืม
ยิ้มหวานให้แม่ด้วยค่ะ
เนี่ยยิ้มหนาเนี่ยเนี่ย
โอเค ถ้าทุกคนมีเวลาว่างนะคะ ก็ ไปวัดกับคุณย่าอาม่าคุณยายได้นะคะ บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย